สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะของชาวธาตุดิน ราศีธาตุดินมีราศีกันย์นะคะ ราศีพฤษภแล้วก็ราศีมังกร อันนี้หมอมิณอ่านทางโหราศาสตร์ไทยวันที่นะคะหมอพิมพ์ใต้คลิปนี้แล้ว ดวงที่วางอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนทุกท่านมันเป็นดวงโดยรวมเนาะ มันคงไม่สามารถไปตรงกับทุกคนทุกเรื่องราวได้ แม่หมออยากให้คุณอะไรที่มันดีๆก็เก็บไว้นะคะ ไม่ดีก็ทิ้งไป ดูเป็นแนวทางเนาะ ไพ่อ่านสลับกันเป็น vice versa ได้ มารับชมรับฟังกันค่ะ มาดูกันว่าธาตุดินตอนนี้คุณเป็นอย่างไรก่อนเนาะนะคะ ใบแรกขึ้นมาควีนถือเหรียญ ถามว่าคุณเป็นยังไง แม่หมอบอกเลยว่าคุณก็นิ่งนะ นิ่ง รัก รักเกียรติ รักเกียรตินะคะ รักศักดิ์ศรีของตัวเอง นะคะ เพราะว่าควีนถือเหรียญนะคะ ความหมายนะคะ แม่หมอว่าคุณน่าจะเหมือนโฟกัสเรื่องเงินเรื่องทองคุณไป แต่ถ้าความรักไม่ได้แปลว่าเราจะไม่รู้สึก อะไรนะคะ กับคนที่หายไปเราก็คิดบ้าง แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะอยู่ไม่ได้ ไม่มีเขานี่อยู่ไม่ได้ไม่ใช่ค่ะ ควีนถือเหรียญแบบนี้แปลว่าเรา เรารักตัวเองแล้วนะคะมากขึ้นนะคะ ต่อมานะคะ The Empress เนาะ The Empress นี่นะคะ คนเกิดวันศุกร์นะคะ แม่หมอว่าคุณดูแลตัวเองดีมาก ใส่ใจเวลามีความรักคุณเอื้อเฟื้อ คุณรักเขา คุณซื่อสัตย์ คุณมั่นคงอ่ะ คุณวางตัวดีด้วยนะคะ ตรงนี้ อ่า นะคะ Knight ถือเหรียญเนาะ มีควีนเหรียญ มี Knight ถือเหรียญนะคะ ตรงนี้ธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะ The Emperor ราศีเมษลัคนาเมษนะ มีไพ่คู่กันเลยนะ นะคะ อันนี้ไพ่ตีคู่มาแบบนี้ แปลว่ามันเหมือนเรานะคะ เกิดมาคู่กันนะคะ ตรงนี้ได้ด้วยนะ หรือสร้างบุญเกื้อหนุนกันมานะคะ เป็นได้คู่ เขาเรียกว่าคู่กัลยาณมิตรนะคะ หรือคู่บุพเพสันนิวาส คู่บุญก็หมดบุญได้นะคะ ถ้าไม่ทำบุญสร้างดวงหนุนกันไปเรื่อยๆ ถูกไหม นะคะ คู่กรรมก็หมดกรรมก็ต้องจากกันไป เพราะคนเรานะคะ แม่หมอว่าคุณรู้ดีกว่าเราว่าคุณเป็นคู่กันแบบไหน บางคนทุกข์ใจมากๆนะคะ ในความรักความสัมพันธ์เนาะ มาดูบางคนเป็น นะคะ ควีนถือถ้วยออกมาพร้อมกันนะคะ หกไม้เท้า The Hermit นะคะ สิบเหรียญ แปดไม้เท้า ไพ่ใต้สำรับอะนะ มาดูกันนะคะที่นะคะ วันที่เขาจากคุณไปนะเขาคุณกับเขาห่างกันไปจากกันไปเพราะเรื่องอะไรนะคะ ตรงนี้มาดูกันว่าคุณคุยกับใครบ้าง The Emperor ราศีเมษลัคนาเมษนะคะ อาจจะเป็นเจ้านายเรานะคะ คนที่ทำงานหน้าที่การงานโตก็ได้นะ นะคะ หรือไม่ก็คนเด็กนักเรียนอินเตอร์ก็ได้นะคะ ต่างชาติก็ได้นะคะ ตรงนี้คนมีสีมีตำแหน่งได้ด้วย Queen ถือเหรียญนะคะ ธาตุดินกันย์พฤษภมังกร The Empress คนเกิดวันศุกร์นะ มีสิบเหรียญ Strength สิงห์ลัคนาสิงห์ The Magician คนเกิดวันพุธนะคะ ตรงนี้ นะ The Magician เนี่ยเป็นดาวพุธได้ด้วยนะ Queen ถือถ้วย The Hermit ชาวกันย์ลัคนากันย์แปดไม้เท้านะคะตรงนี้ แล้วก็ Knight ถือเหรียญ ที่ผ่านมาตกตำแหน่งตรงนี้แปลว่าความรักความสัมพันธ์นั้นธาตุดินรู้สึกว่ามันไม่เคยชัดเจนเลย ไม่ว่าคุณจะคบกับเขานานแค่ไหนก็ตามนะคะ แม่หมอขอไพ่อ่านไพ่ที่ผ่านมาให้ฟังนะคะ เป็นยังไงบ้างนะ ใบแรกเลยนะที่ผ่านมาก็คือคิงดาบธาตุลมเนาะตุลกุมเมถุนสามดาบ ห้าเหรียญนะคะสองถ้วย สองไม้เท้านะคะ The Magician The Moon ไพ่ใต้สำรับเป็นเก้าดาบนะ มีคนคนหนึ่งที่รู้สึกว่าเราเครียด เราคิดเยอะนะคะ แทบจะเป็นซึมเศร้ากับความรักความสัมพันธ์ธาตุดินในสิ่งที่คุณดูแล บางคนเข้าหาคุณเพราะผลประโยชน์ อาจจะเป็นเรื่องเงินทอง หน้าที่การงานก็ได้นะคะ ถ้าเป็นอายุน้อยมากๆ หมอไม่ได้แปลว่าน้อยทุกคนเราจะคิดแบบนี้กับคุณนะคะ ตรงนี้นะมันเป็นไพ่โดยรวม หมอพูดตามไพ่ของหมอที่ออกมา อาจจะห่างกับคุณเป็นห้าปี เจ็ดปี สิบปีกว่านะคะ หรือคนคนนี้อาจจะยังไม่ได้คิดว่าความรักมันต้องใส่ใจมันต้องมั่นคง คือมันเหมือนรู้สึกดีกับเรา แต่ไม่ได้แปลว่าอยากจะพัฒนานะแม่หมอว่าเขาไม่เคยชัดเจนเพราะเขาไปโฟกัสสิ่งอื่นอย่างอื่นเรื่องงานเรื่องเงินซะมากกว่า ไม่ค่อยได้สนใจความรักที่เราให้ยังมองหาโอกาสให้กับตัวเองเรื่องงานเรื่องเงินนะสองนะคะตรงนี้ขึ้นมาแม่หมอว่าคุณก็เคยรู้สึกดีกับคนคนนี้นะเขาก็เช่นกันนะสองถ้วยจะเกิดขึ้นได้มันต้องรู้สึกดีต่อกันนะคะคำว่ารู้สึกดีแม่หมอไม่ได้บอกว่ารักมากนะรู้สึกดีเหมือนเอ่อเหมือนคุณไม่ได้คิดไปเองฝั่งเดียวนะคะว่าเอ้ยเราชอบเขาข้างเดียว อันนี้เขาก็มีใจแต่มีใจมันก็ต้องขยับเป็นชอบชอบก็ต้องพัฒนาเป็นความรักรักก็ต้องพัฒนามันก็คือไต่ทีละลำดับนะคะนั่นแหละแต่ก็ชอบก็รู้สึกดีได้แค่นี้พอนะคะความสัมพันธ์นี้บางคนก็เป็นสภาวะที่เมื่อห่างไกลกันทำให้รู้สึกโดดเดี่ยวเขาไม่ใส่ใจหรือเขาดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์สิบดาบบางท่านเนี่ยเป็นสถานะแฟนแล้วนะคะสิบเหรียญเนี่ยเป็นครอบครัวหรือคุณมั่นคงกับเขามากมายแต่ที่ได้กลับมาธาตุดินคุณเหนื่อยสะสมเห็นไหมคะสิบดาบกว่าจะโดนดาบทีละเล่มเนี่ยนะคะยังไม่พอนะเขายังพูดตรงกับเราพูดเหมือนเอาไม่แคร์เรานะคะเอานึกเอาแล้วกันนะพูดเหมือนไม่แคร์แทนที่จะรู้สึกสำนึกเสียใจก็เออไม่แคร์นะคะนะคะตรงนี้คุณจะรู้สึกเอยมีความรักหรือมีแฟนเหมือนไม่มีโดดเดี่ยวมากเหงามากพูดตรงพูดแรงแถมดึงความรักสามเศร้ามาหรือเราไม่ได้เป็นถึงครอบครัวแล้วค่ะแต่เราคบเขามั่นคงอยากพัฒนาความสัมพันธ์แต่เขาไม่เคยชัดเจนนะคะตรงนี้หรือเรารักเป็นรักสามเศร้าก็ได้เนาะนะคะอ่ะมาดูฝั่งเขากันบ้างนะคะตอนที่ไม่มีคุณนะนะคะในวันที่จากคุณไปนะเขาเป็นอย่างไรเนาะ มาดูกันนะคะ ใบแรกของคุณ The Temperance ธนูลัคนาธนู คนนี้อาจจะโยกย้ายกำลังเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างหรือกำลัง balance ชีวิตตัวเองนะคะ คุณกับเขาอาจจะแตกต่างกันก็ได้นะ บางคนอายุ บางคนความห่างไกล ความคิดความอ่านก็ได้นะคะ ต่างชาติต่างภาษา นะคะ สองดาบนะคะ สับสนและลังเล บางสิ่งบางอย่างอยู่นะ ถ้าเขาไปดิวเขาอาจจะไปดิวกับคนอายุน้อย หรือเขาไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องทอง The Empress นะคะ เขามีคนในใจเป็น The Empress นะ เหมือนคุณ สี่ถ้วยนะคะ ไพ่เหมือนคุณนะคะ สี่ถ้วยเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะคะเขาชีวิตเขาก็ไม่ได้มีความสุขนะ The Death อ่า The Death พิจิกลัคนาพิจิกคุณกับเขาจบกันไป หรือถ้าเขาไปดีลกับใคร Death ขึ้นมาแล้วนะคะ มันจบกับใครบางคนแล้ว The Hanged Man นะคะ ตรงนี้เขาก็ทุกข์ใจนะ ทุกข์ใจ หรือคุณกับเขาเนี่ยแหละค่ะ เป็นปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจหรือดึงมือที่สามเข้ามา แต่แม่หมอว่าเขาไม่ได้โอเคนะ กับสภาวะที่เขาเลือกอะสี่เหรียญเขาก็มีคนเยอะแยะมาให้เลือกแต่เขาไม่เลือกใคร ถ้าเขาไปดีลกับใครแม่หมอว่าตอนนี้เขาโสดแล้วนะ เขาไม่ได้มีใคร หรือรู้สึกว่าเออสิ่งที่ที่เลือกน่ะ มันไม่ใช่สำหรับเขาเห็นไหม มันน่าเบื่อน่าเซ็ง <laughs> นะ เนาะรู้สึกเออสับสนรู้สึกว่าเอ๊ะ ฉันคิดว่าฉันเลือกถูกแล้วฉันเลือกไม่ใช่อะในสิ่งที่ฉันต้องการ นะคะแม่หมอว่ามันเดทมันขึ้นมาจบแล้วในสิ่งที่เขาคุย หรือภาวะที่เราขัดแย้งไม่เข้าใจเนี่ยเขาห่างออกมาเขาก็นิ่งนะคะเขาไม่ได้มีใครนะ ถึงแม้มีคนเข้ามาให้เลือกเขาก็ไม่ได้เอานะ ไม่เอาคือไม่คบไม่คุย นะคะอยู่กับตัวเองโฟกัสในสิ่งที่คุณโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองเลือกแม่หมอเขายังคิดถึงคุณอยู่ สามไม้เท้านะคะเขาอาจจะไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานดูคือความเข้าใจดูคือต่างชาติและความห่างไกลหรือคนที่กำลังคิด อะไรบางอย่างแม่หมอว่าเขาถือคุณไว้ในมือ คุณเห็นไหมควีนถ้วยอยู่ฝั่งคุณ เขาเป็นคิงถ้วยไพ่ตีคู่มาเลย นะคะ อ่ะ บางคนได้ได้คุยกันนะคะ บางคนจะได้คุยกันแปดไม้เท้าคือการสื่อสารมานะคะแต่ถ้าใครไม่มาแล้วหกเดือนก็แล้วแปดเดือนก็แล้วสิบเดือนก็แล้ว นะสิ่งที่ดีที่สุดที่หมอท้าไอคือจะพูดก็คือการรักตัวเองนะคะ ไพ่อันนี้มันเป็นแค่ดวงรวมอะเนาะทุกคนทุกท่านนะคะ มาดู ความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณบ้างเขาคิดยังไงกับเจ้ากับชาวธาตุดินเนาะ นะคะ คิงดาบเนี่ยเขารู้นะว่าเขาพูดไม่ดีกับคุณ หรือพูดตรงกับคุณหรือไม่ก็คือไพ่ใบนี้คือความชัดเจน คนคนนี้ค่อนข้างปากแข็งอีโก้หนักนะคะ อ่ะรอรอสื่อสารรอติดต่อรอคุยรอเคลียร์รอจังหวะรอโอกาส นะคะ อืม สี่เหรียญแม่หมอว่าเขาก็ยังมีคุณอยู่นะยังมีคุณใคร ใครมาหยิบยื่นโอกาสเขาก็เหมือนไม่ไม่ไม่ตอบรับใครอะค่ะ The Moon นะคะอันนี้ชาวมีนลัคนามีนแม่หมอว่าเขาก็ค่อนข้างสับสนนะค่อนข้างเครียดคิดมากคือทุกข์ใจนะคะสภาวะนี้ทุกข์ใจเรื่องของคุณนั่นแหละ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎ แม่หมอว่าใจลึกๆเขาก็อยากเดิน คืออยากไปต่อกับคุณน่ะ หรือถ้าความรักอยู่ไกลเขาก็นึกถึงการเดินทาง เขายังคิดถึงคุณอยู่นะคะ The Hermit สภาวะนี้นะ อันนี้ชาวกันลัคนากัน ดวงดาวที่เขาหยิบตรงนี้แปลว่า เออ เขายังเหมือนคุณยังเป็นความหวังของเขาอยู่ลึกๆเขาหวังที่อยากจะกลับมา ภาวะที่นิ่งเงียบเขาก็คิดว่าคุณก็เงียบก็นิ่งเหมือนกันนะตอนนี้ คุณอาจจะเคยง้อเขาเคยตามก็ได้ คุณเคยทุ่มเทไม่ว่าเงินทองหรือความรู้สึกดีๆ แต่บางอย่างมันมีบางอย่างที่ไม่เท่าเทียมในความรู้สึกของเขาก็ได้นะ ให้และได้รับไม่พอกัน แม่หมอว่าเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้อะ The Devil เนี่ยค่ะ เขาเหงามากๆเลย เหงามากมาย ไม่มีคุณก็เหงาอะ Strength นะคะ คิดถึง แม่หมอว่าใจลึกๆเขาก็อยากคุยกับคุณนะ อันนี้ความรู้สึกนะคะ อันนี้แม่หมออ่านได้นะนะคะ ทีนี้หมอขอดู ความคิดอ่าดูไปแล้วนะ ขอดูว่า ถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณนะคะ Judgment เป็นไพ่ของการตื่นรู้ เป็นไพ่ของการ ถ้าคุณบล็อกเขา แปลว่าเขาอยากให้คุณปลดนะ ปลดบล็อก หรือปลดล็อกหัวใจ ไพ่นี้มันหมายถึงว่าการสิ้นสุดนะคะ แต่สิ้นสุดบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่เห็นไหมคะ เทพเจ้ากาเบียนเป่า แต่คืออยากรื้อฟื้นอะลึกๆอะค่ะ เรื่องราวเดิมๆกับคุณตื่นรู้และอยากคุยอยากเคลียร์นะ นะ ถ้าเขาไปคุยกับใครอาจจะไปเคยเคยคุยกับคนใกล้ตัวก็ได้ ทำแลนนะคะ ยังมีเยื่อใยอยากกลับมาปรับมาจูน แต่ว่ามีความรู้สึกกลัวกังวลอะไรบางอย่าง เนี่ยเห็นไหมคะ คิงถ้วยคุณเป็นควีนอยู่ตรงเนี้ยไพ่ตีคู่ออกมาคู่กันเลย อ่าแม่หมอไม่ได้บอกเป็นเป็นคู่นะ หรือไม่ได้บอกว่าไม่ใช่นะคะ ตรงนี้คือแม่หมอกำลังจะบอกคุณว่า มันมันตีไพ่คู่คนละฝั่งแปลว่า พวกคุณยังสื่อถึงกันได้ เขายังคิดถึงคุณ แต่มันอาจจะมีปัญหาวุ่นวายยุ่งยากบางอย่าง หรือห่างกันไปนาน นะ หรือความมีอีโก้อะไรบางอย่างก็ได้ แต่หกถ้วยอยู่ตรงนี้แปดไม้เท้าอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ นะ ไพ่พวกนี้ แม่หมอว่ามีใครบางคนจะติดต่อสื่อสารคุณมา ถ้าเขานะคะแม่หมอว่า เขานึกถึงคุณอยู่นะ แต่ว่ามันมีความรู้สึกว่ามันไม่ไว้ใจมีความระแวง จริงด้วยเขาอาจจะเป็นคนที่หนีปัญหา หรือที่ผ่านมาแม่หมอว่าคุณบล็อกกันไปได้ด้วยนะ หรือไม่คุยกัน นะคะอาจจะบางคนอาจจะนานแล้วก็ได้ บางท่านสองเดือน บางคนสาม บางคนเนี้ยหกนะคะ แล้วก็มีแปดอย่างเงี้ย มาดู action ความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรนะคะ ใบแรกหนึ่งดาบ แปดไม้เท้า Knight ถือเหรียญนะคะ Knight ถือไม้เท้าธาตุดินบางคนแม่หมอบอกนะคะ มีคนเข้ามาคุยใหม่แล้วด้วย สำหรับบางท่านนะคะ King ถือไม้เท้า นะคะ Queen ถือถ้วย The Emperor The Star The Temperance Star นี่กลุ่มลัคนากุมนะคะ คุณดวงคุณมีเสน่ห์นะอ่ะมาดูกัน ดวงของนะคะชาวธาตุดินมีเสน่ห์นะคะ มีคนมาเข้าเข้ามา แต่ไม่ได้แปลคุณจะเลือกใครหรอกนะ ที่จริงคนที่เข้ามาก็ไม่ใช่ คนที่ใช่ก็ยังไม่มา คุณคล้ายๆว่าเหมือนคุยนะ แต่ไม่ได้แปลว่าจะไปไปรีบร้อน แต่ไพ่มันขึ้นมามีการติดต่อสื่อสารของใครบางคนของคนเดิมๆที่นิ่งเงียบไปนะคะ คนคนนี้มีคนอยากมีเยื่อใย มีคนยังมีเยื่อใยอยากกลับมาจูนมาปรับมาเคลียร์กับคุณ แม่หมอว่าคุณจะได้กลับมาเคลียร์บางอย่าง คำว่ากลับมาเคลียร์คือจะไปจะได้ไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ ตรงนี้ แต่สิ่งที่แม่หมอเห็นคือคุณเข้มแข็งแล้วนะ คุณนิ่งละ บางท่านอาจแทบจะอยากไปบวชด้วยซ้ำอยากจะปฏิบัติธรรมไหว้พระสวดมนต์นะคะ ไพ่ขึ้นมาหมดเลยหกถ้วยแปดไม้เท้าเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน แม่หมอว่าหนึ่งบางคนมีคนใหม่ๆเข้ามา ดวงมีเสน่ห์นะคะ สองคนเดิมๆก็วนกลับมาทักทายคุณนะอ่ะแม่หมอขอไพ่แนะนำสุดท้ายนะคะ ทีนี้นะสิบเหรียญนะคะ The Empress ตอนนี้ชีวิตคุณก็เป็นอิสระดีเนาะนะคะ ตรงนี้ ควีนดาบด้วยนะ Hermit ขึ้นมาอีกต่างหากนะคะ Emperor โอ้นะคะ บางท่านแม่หมอบอกเลยนะนะคะ ถ้าการที่วนเวียนวนไปกลับๆแล้วมันไม่มีอะไรชัดเจน แม่หมอว่าในอนาคตคุณจะได้พบเจอใครสักคนที่เป็นคู่เหมือนบุพเพสันนิวาสคู่กัลยาณมิตร Emperor Empress นะคะ ตีคู่มา คืออย่างนี้นะคะ เวลาดูดวงนะคะ บางคนแม่หมอดูไพ่ยิปซี แต่นะคะ แม่หมอดูดวงมานานนะ แม่หมอเชื่อว่าหมอดูทุกคนนะคะ หลายท่านมีประสบการณ์ในการดูดวงแล้วแต่คุณจะชอบถูกจริตอาจารย์ท่านไหน ดูดวงนะคะ แม่หมอพูดเลยว่าอ่านะคะ เลขศาสตร์วันเดือนปีเกิดตกฟากบวกเข้ากันหมอก็ทำเป็น แต่ไอ้ดูพวกนี้มันมันคือดูทุกอย่างมันไม่ได้การันตีว่าเราเป็นคู่กันนะแต่ไพ่มันบอกได้ว่าเราเป็นคู่กันแบบไหนได้ด้วยนะคะ บวกเลขเลขศาสตร์มันก็บอกบอกได้เช่นกันนะคะ ตรงนี้ แต่ความรักความสัมพันธ์นะคะ มันก็ได้บอกแค่นี้ว่าอ่ะคุณเป็นคู่ขัดแย้งไพ่ก็ขึ้นนะ ถ้าควีนดาบตีขึ้นมากับคิงดาบ แถมมีดาบรวบกัน แถมมีจัดเมนต์เนี่ยเขาเราเป็นคู่วิบาก ถ้าอยากอยู่ด้วยกันก็ค่ะก็คือสร้างบุญเกื้อหนุนกันไป แต่ถ้ามันเป็นวิบากกรรมหนักก็แค่มาชดใช้เวรกรรม แต่ถ้าคู่บุญคู่กรรมบวกผสมกันนะคะ มันมันก็จะครึ่งครึ่งกลางๆนะคะทำได้คือถ้าเราอยากไปร่วมกันก็คือซื่อสัตย์และสร้างบุญเกื้อหนุน ก็จะเป็นคู่กัลยาณมิตรต่อไป ไพ่พวกนี้บอกได้ว่าเราเป็นคู่กันแบบไหน แต่ไม่ได้ไปการันตีว่าเราทุกคนจะอยู่กันยืนยาวหรอกค่ะ ถูกไหม คู่บุญถ้าหมดบุญวาสนาก็จบกันไปได้เช่นกัน มันขึ้นอยู่กับพวกคุณนะคะ อันนี้นะคะตรงนี้ แม่หมอว่าหนึ่งนะคะ Emperor กับ Empress ไพ่ Emperor นี่คือไพ่จักรพรรดิตีคู่มากับจักรพรรดินี คุณจะได้พบเจอใครสักคน อาจจะเขาอาจจะเป็นคนที่พ่อม่ายแม่ม่ายเคยผ่านการแต่งงานหรือเคยมีคู่คนคนนี้จะมาพร้อมกับความเข้าใจ ตรงนี้นะคะ บางคนมีโอกาสได้พบรักใหม่ แต่บางคนยังวนเวียนกับสิ่งเก่าๆจะวนกลับมานะคะขึ้นอยู่กับพวกคุณว่าคุณจะหลุดได้ไหมหรือมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีบ้างไหมมันเป็นดวงโดยรวมหมอก็พูดได้ประมาณนี้แต่ถ้าดูดวงส่วนตัวนะคะคุณชอบจริตกับอาจารย์ท่านไหน อาจารย์ท่านใด คุณก็ไปดูดวงกับอาจารย์ท่านนั้นถูกไหมคะตรงนี้นะหมอดูหมอมินค่ะดูไพ่ยิปซีเป็นหลักเพราะว่าในดวงในไพ่น่ะมันมีดวงดาวที่ซ่อนอยู่นะคะแล้วมันมีเลขศาสตร์ด้วยนะคะไม่จำเป็นต้องไปดูวันเดือนปีเกิดตกฟากให้มันให้มันยุ่งยากแล้วก็เพิ่มค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอีก แต่ทีนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับคุณนะเนาะนะคะ และอีกอย่างหนึ่งดูดวงส่วนตัวนะคะ ไอ ดี ไลน์ หมออยู่ใต้คลิปนี้นะคะแอดไลน์ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้แต่แม่หมอไม่มีคิวด่วนนะคะสมมติคุณทักมาแม่หมอหนูอยากดู สิบห้านาฬิกาอย่างเงี้ยโอ้โหนะคะคิดดูแล้วกันนะคะนี่สิบสี่แล้วนะคะมันไม่มีคิวว่างหรอกค่ะเพราะเมื่อวานวันก่อนเขาก็โอนจองกันแล้วนะทุกท่านมันก็คงเต็มวันนี้หรืออย่างน้อยที่สุดถ้าไม่มีคิววันนี้สมมตินะคะหมอก็จะทำคลิปไว้ตั้งแต่เมื่อวานหมอดูแล้วอ้อมันว่างนะพรุ่งนี้ไม่มีคิวเลยแม่หมอก็จะไปทำธุระนะคะเดินทางไปทำบุญนะคะไปไล่สวนเกษตรกลับมาก็สองสามทุ่มแม่หมอคงไม่ดูถ้าทักเข้ามาจะมีไอจะมีแอดมินคอยตอบนะคะคือแฟนหมอมินเองหรือเป็นหมอมินที่ตอบถ้าตอบช้าหมอขออภัยด้วยค่ะหมออาจจะทำงานคนเดียวหมอจะให้คิวว่าพรุ่งนี้หรือมะรืนที่ยังว่างอยู่ถ้าคุณสะดวกเวลาที่หมอให้ไปคุณก็ต้องโอนจองเพื่อจะได้คิวดูดวงนะตรงนี้ไม่ใช่มาถามว่าแม่หมอนะแล้วแม่หมอสะดวกคุยวันไหนมาคุณทักมาเวลาไหนหมายถึงเวลาที่หมอทำการนะคะแม่หมอก็สะดวกตอบหมดแหละนะแต่ไม่ได้แปลว่าเออแม่หมอบอกว่างอีกสามวันนะคะคุณไม่สะดวกพรุ่งนี้นะอีก สามสี่ วันค่อยมาถามใหม่แม่หมอก็ต้องบอกว่าอีก สามสี่ วันว่างคุณต้องโอนจองถึงได้คิวแต่ถ้าคุณไม่โอนจองเว้นวันเวลาผ่านไปถูกไหมคะทุกคนที่มาถามคิวเขาก็ต้องโอนจองพอคุณมาถามคุณจะมาบอกว่าโอ้นะไหนแม่หมอบอกว่าคิวว่างโถแม่หมอก็ตอบคุณตั้งสามวันที่แล้วมันก็ต้องว่างสิคะแต่เมื่อคุณไม่โอนจองวันเวลาผ่านไปมีคนถามมันก็ต้องมีคนโอนจองนะคะแม่หมอขอแจงนิดนึงอะเนาะนะคะตรงนี้ขอบคุณมากมายนะที่ติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ